ไป
Penthouse level and opened fire. Yorinobu Arasaka has been evacuated from the premises.
นายหนึ่งชั้นหนึ่ง
I repeat, Yorinobu Arasaka has been evacuated.
Hell's going on there?
จับมันเลย ไม่ต้องฆ่ามันหรอกสงสารมัน
What do we have here?
เอาของมันมาให้หมด
Careful.
หลบหน่อยแจ็คกี้
Security likely to be swarming outside.
เอาของมา
Got it.
ปืนมันมา
Given by staff.
นี่อีกแล้วอันนี้อีกแล้ว ซึ่งอันนี้ไม่เข้าใจเลยให้ทำอะไรแต่บีรู้ที่บีเขาบอกแต่ว่าผมไม่รู้ B D 1 C 1 C B D
ไหน
1 C B D อ้าวทำไมเป็น55 B D ทำไมมันพลาดหนึ่งอันน่ะออกจาก interface คืออะไรวะ
ไหนอะ
ไม่รู้ครับไม่สนใจครับลุย
อ้าวไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้แล้วดูได้ทีเดียว
เอาเหรอ
ต้องรอนใหม่ภาพในนั้นลื่นไหมมองไม่เห็น
อืมเห็นไหมต้องเอาจอมาไว้แบบ
ลื่นนะไม่เอา เอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวอนาคตนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น <laughs> เราเรียน
เอาเหรอ
เราต้องไปตรงนี้ก่อนระวัง
เอาปะล่ะ
เดี๋ยวมันเห็นแมว
เปลี่ยนไหม
ไม่เอาตอนนี้พอเหนื่อยแล้วเฮ้ยมันเห็นเราอ่ะจะไปยังไงโดยที่มันไม่รู้วะทางนี้เงียบ ไว้
Did you check the Zen rooms?
Yes, all clear.
Nothing strange, out of the ordinary?
อุ้ย
Well,
Surrender!
they spotted us!
ปีนกำแพงมันเห็นเลย
Attention!
นี่ไง
Code Red has been initiated throughout Konpeki Plaza.
นี่ไง ยิงดิ
Please remain in your rooms
โอ้ย
and follow all instructions given by staff.
ใครประกาศอะไรวะจัดการพวกมันเลยจัดการง่ายขนาดนั้นเลยเด้ฮะโป้โป้งดับไปซะอะไรวะ
Reloading! Steady now!
ยิงมันเข้าเปล่า วะเนี่ย
We got this, B!
อยู่ไหน
Let's move up!
เออเออเออ
Target hit!
เออเออแชะมาอืออืออือ นี่ไง นี่ไง อื้อ
Please remain in your room.
ใส่แรมไป32 กิกกินไปแค่ 9.4 เก็บของมันมา ชึบชึบชับชึบ
I'll kill you!
มาเด
Come on, motherfuckers!
เออเออเออโว้ย กลัวเหรอฮะ นี่ไงล่ะ ไปต่อลุยกันต่อ ยังไงครับ ที่เดิม ไป แจ็คกี้
Where are you?
มันบอก where are you อ่ะ เราอยู่ไหนเว้ยมันถามเราอยู่ไหน
Attention! Code Red has been initiated throughout Konpeki Plaza.
Hands where I can
Please remain in your rooms and follow all instructions given by staff.
Hide.
นี่ไงยิงก่อน
Approaching target! Get him off me!
ยิงก่อนได้เปรียบเลย เก็บ ไปที่ลิฟต์เหมือนเดิม
Get on! Oh, out of my way, coños!
ใครยิงกูวะ ใครยิงผมอ่ะ อื้อ โอ้ย อื้อ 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 เฮ้ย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 ทำไมตัวไกด์แบบอึดน้อยกว่าตัวเราวะ อื้อ โดนหรอก ไกด์เล่นโหมดยากป่าวะเนี่ย มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวดูดิ โหมดอะไรวะเนี่ย ยาก <laughs> เล่นธรรมดาก็พอ เล่นโหมดยากทำไม ใครไม่ไหว ฮะ ปกติพอ ไป ฮะ ต้องโหลด checkpoint ล่าสุด โอ้โห งั้นกูเล่นยากก็ได้ ออกไงอ่ะ เอายากเหมือนเดิม เอา ว่าอยู่มันยากๆวะ
Follow all instructions given by staff.
มายากหน่อยก็ได้ เอา
Nice shot!
หล่นเลย ของหล่นเลย นี่ภาพปรับอยู่เท่าไหร่นะดูซิ เฮ้ย กดผิดกดผิด กราฟิกวิดีโอ 144 VSync หน้าจอ เต็มหน้าจอ HDR เปิด นี่เปิด กราฟิก เปิด สูง ลื่นไหลสุดขีด เอ้ย ลื่นไหลถึงขีดสุด กลไกความละเอียดแบบ dynamic ลื่นไหลขีดสุดไปก่อน สูง สูงมาก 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 เอ้ย เราปรับ เหมือนเมื่อกี้ป่ะ การกระจายมิติเงา ปานกลาง ลื่นไหลขีดสุด ปรับเอง Super Resolution ก็เหมือนเดิมเนาะ ใช่ปะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ แต่รู้ว่าเล่นยากขึ้นเยอะเลย พอไกด์ทำยาก อุ้ย น่ากลัว ไปที่ลิฟต์ ทำไมเฟรมมัน59 58 มันเพิ่มกว่านี้ไม่ได้เหรอ เออ อ้าว 60 61 เอาได้นี่หว่า มันเห็นเราแล้ว
I will personally find you and bury you.
Attention. Code Red has been initiated throughout Konpeki
Someone in there!
Nothing.
Plaza. Please remain in your rooms and follow all instructions given by staff.
ยิงหัว ยิง มาดิครับ ปับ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  ปับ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  ไอ้ขุนยนต์แข็งแกร่งเหรอ ไอ้ชุดเกราะแข็งเหรอ ฮะ นี่ไง เราหาของซะหน่อยก่อน แจ็คกี้จะด้องอ่ะ น่าสงสาร ไป ไปที่ลิฟต์ นี่ลิฟต์ เอาไม่ใช่ ถ้าเราไปทางนู้นล่ะ เราดื้อล่ะ ดื้อไปทางนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง นี่ไงความดื้อของเรา อืออืออือ อือ มา แจ็คกี้แทงน้ำหาอะไรขนาดนั้นเฮ้ยอะไรมาวะโอ้ย อือ แจ็คกี้หลบไปดี อือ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  มา อือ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 
Get out! Out of my way, coños!
ยิงมันเอามันเลย เป็นไงล่ะเก่งไหม เก็บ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  ซ้ำซ้ำซ้ำ ไปทางไปลิฟต์อื่นเว้ยกูดื้อไง ห้องประชุม เดี๋ยว ไปล็อบบี้เด ไปลิฟต์นี้เปลี่ยนลิฟต์ไป เราดู Task Manager นะครับ เดี๋ยว setting ก่อน
Saburo
ให้มันเป็น
Arasaka.
Always on Top โอเค
150 years. And today,
โอเคทำงานดี
of all fucking days.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
It's like some divine comedy shit.
การ์ดจออยู่ที่ 68 องศาเองสบาย เก็บแรงไว้เถอะ
Save your strength, Jackie.
What do you think I'm doing? But <clears throat> she'll be
รอดก็ดี ไม่อยากให้ดองเพราะรู้ว่าเดี๋ยวแจ็คกี้จะต้องดอง
get out alive.
เรารู้มาแล้ว อ้าวเสียงแหกเดี๋ยวรถนี่รถตรงนี้ก็ได้นิดนึงเอ๊ะรถตรงนั้นดีกว่า ปกติเขารถกันตรงไหนวะรถตรงนี้ดีกว่านะ ให้เหลือสัก8อ้าว8ถึงยังลงนานยังวะ มา ผมก็พยายามปรับไอ้นี่อยู่นะครับ ปรับเกี่ยวกับระบบเสียงไปด้วยนะครับปรับอยากให้ได้ยินเสียงกันอย่างชัดเจนนะครับ ทางไหนวะ
You're only making it worse for yourself.
ทางนี้
Come out.
โดดแฮก ใช้ แอบใช้เนี่ยบีเนี่ย ฮะมันต้อง55ก่อนใช่ป่ะ551C 551CE9 ถูกป่ะ ถ้ากดแล้วมันจะเริ่มสตาร์30วิอ่ะ
อืม
คืออะไรวะ ใช้ลำดับเพื่อโหลด daemon ก็คือ
55
551C E9 งี้เหรอ
อ่า แล้วก็55 55 55แล้วก็ 55
แล้วมันเรียงไง
55
ต้องกดอันไหนก่อน 55อ่ะเวลาเดินแล้ว
อืม เฮ้ยผิดแล้ว
1 C 1 C 5อีกทีเหรอเออ5 5อีกทีหนึ่ง5อีกทีหนึ่ง5 5อีกทีมันจะถูกกันบนแล้วก็1 C อ้าวไม่กด1 C ไม่ได้1 C มันแนบแถวยาวนี่ว่า เอ้า ตายล้มเหลวอันหนึ่ง
อ๋อมันนับแถวแบบนี้
แถวยังไง
แถวนอนไง
เออหลับเลย
เรากดแนวนอนอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เรากดแนวนอน
เออเดี๋ยวต้องเจอใหม่ เฮ้ยแอบมันเห็นปะเนี่ย เห็นก็บวกเลยเดี๋ยวดูซิอาวุธเราได้อะไรมามั่ง นี่อะไรวะกล้องเล็งสั้น ออกเก็บเสียง นี่มันปืนเดียวกันนี่วะ เราจะเอาปืนเดียวกันทำไมเนี่ย นี่ดีกว่า ออกเก็บเสียง
Immediately! Open fire! Gonna take more than that!
โอ้ยิงมันแค่ไม่เข้าเลยอ่ะ โห ไม่ไหวว่ะเอานี้เอาอันเดิมดีกว่า แรงกว่า
Get the angle on him!
มาดิครับ โอ้ยตายห่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันยากเนี่ย โอ้ยสู้ไม่ได้
Cover me! You're hurt!
มาไกลๆก็ได้ โอ้เฮ้ยปาระเบิดไอ้ห่า เฮ้ย อย่างยากเลย ปืนสั้นแรงกว่าอีก
Out of ammo! Reloading! Grenade! They won't last long!
เฮ้ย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  โอ้โหเก่งอะไรขนาดนี้ ตายแน่กู ติดอะไรวะ โอ้ย เออ เออ ไม่ไหวแล้วเออ โอ้ยากชิบเป๋ง เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้ยหาไม่ใช่แล้ว บ้าไอ้สู้กับตัวนี้ มึงมา
Out of my way, coño!
เออ มาดิครับ ยิงแขนยิงแขนยิงแขน จะทำยังไงให้ชนะมันวะ โอ้ย สู้ไงวะเนี่ย หนีเลยได้ไหม โอ้ยเก่งจัด มาดิ มา จัดกันหนักกว่านี้หน่อย นี่ไง ตายซะเถอะ เจ้ากะโหลก ไป ไปเร็ว ไป ไปลานจอดรถ ไป เพื่อน เข้ามา เอ้า ไม่เข้าวะ โอ้โห กว่าจะเข้าได้ ลานจอดรถ แย่แล้ว อุ้ย ไป ขึ้นรถ
I advise that you waste no time in entering the vehicle.
เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย
Suck on this!
ไอ้บ้าที่ปาระเบิดใหญ่เลย โอ้ย โอ้ย แกปาระเบิดเหรอ หือ โอ้ย อือ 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 โอ้ย โอ้ย มาดิ
He's almost
ตายแล้ว
Now or never!
เฮ้ย
Copy that! Target's in hiding! Shoot!
เจ็บเสียหายหนัก
That's the head!
มา ตายไปอีกหนึ่ง
Kill or be killed!
เหลือ40เติมเลือดดีกว่า เอา
Cannot be!
ตายไหมล่ะตายไหม จบ เก็บของ เก็บของ เอ้ย ใครยิงวะ เฮ้ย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 ใครยิงวะ ขึ้นรถ อ๋อ มาดิ เฮ้ย ตาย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  ไป
Delamain got it!
Welcome back.
แล้วก็หนี
Problem.
อันนี้ก็หนีนะคะ โอ้ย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 
Not bad.
Client feedback noted.
How's our ride looking?
Tip top. Though alas, we are being pursued.
เฮ้ย
Sweet fucking Jesus! Delamain?
เฮ้ย
Combat mode activated. Please remain calm.
รถจะพังเหรอวะ
Roadblock ahead. I kindly request that you brace for impact.
โอ้ย อ๋อ เราจะตาย แต่เลือดเรารีแล้ว มา
A hostile enemy aircraft
เปิดทักษะ เราร่างกายหน่อยหนึ่ง
has a lock on us.
Leave it to me.
มา โป้ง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 ปังโป้งปังโป้งปังโป้งปังว่า frame rate ผมว่าได้น้อยจังวะ ได้น้อยกว่า i5 ตัวที่แล้ววะเนี่ย เกี่ยวปะเนี่ย มันทำงานเยอะจังวะ ตอนเนี้ย ดูดิ 100% แต่ว่า 40 39 องศา คืออะไร frame rate ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ชักงงแล้ว เออ ไหน เออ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 เฮ้ย อึดจังอ่ะ โอ้ย อึด เออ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  เอ๊ะ ทำไมมัน frame rate น้อยน้อยดันการ์ดจอได้ 39% เองวะ อะไรวะเนี่ย แต่ก็ยังเล่นได้นะ เป็นอะไร เกี่ยวกับอะไรเนี่ย i5 6400 เหมือนกัน 2.7 วิ่ง 3,100 เหมือนกัน ทำไมตัวแรกมันดูลื่นกว่า เกี่ยวปะเนี่ย
Hostile aircraft eliminated.
ฮะ CPU แต่ละตัวนี่ไม่เท่ากันด้วยเหรอ แต่ตัวนี้เย็นกว่า คืออะไร แจ็คกี้
White as a ghost, Jack.
หน้าซีดเหมือนศพเลย
See?
I told you we'd make it.
เนี่ยเดี๋ยวแจ็คกี้ดอง
My medical diagnostics indicate that Mr. Welles's condition is critical.
วิกฤต เนี่ย
Take us to a Ripper Doc, now!
ไปหา รีบล็อกเดี๋ยวนี้
Apologies, but that will not be possible.
เอ้า ทำไมอ่ะ
Our itinerary has been prearranged and paid for in advance.
ไม่ ได้ได้ไง
I am not at liberty to alter it.
ถูกกำหนด
Fuck your liberty! Do what I say!
โอ้ เออทำตามที่ฉันบอก
It's okay, V.
ทนไหวอะไรทนไหวก็ บ้าแล้วเดี๋ยวก็ดอง
We'll hold out.
แล้ว
I suggest you try to keep Mr. Welles conscious.
แนะนำให้คุณเรียกคุณเลย เราจะได้แต่งงานเจ๋งๆแล้วนะนึกถึงมิสตี้ เหมือนเดิมนึกเหมือนเดิม
It's gonna be all right, huh? You'll see Misty, your mom, everyone you love.
แล้ววีก็ดอง
Jackie, don't close your eyes.
ก็จะถึงที่เดิมที่เคยเล่นถึงนะครับ ถ้าเป็นแบบตามนี้นะ
Misty, I
เธอรู้เสมอ
know. She always knew. The biochip.
ฝากไบโอชิปไปที
Hold on to it for me.
ได้เดี๋ยวใส่แทนให้นะ โอเค เรียบร้อย แจ็คกี้ไปแล้วคนน่าสงสารเลย ลาโลกไปแล้ว แล้วเราจะเศร้าขนาดไหนคิดดูอะกอเร็วตอนนี้เราเล่นไปแล้วทีหนึ่ง กอเร็ว ทดสอบซาว1 2 test ทดสอบซาว1 2 test
Where shall I take his remains?
ทดสอบ test sound อยู่นะครับว่าวันนี้เผอิญจัด
The Excelsior package provides for the disposal of passenger remains free of charge.
เขาเรียกอะไรอะโต๊ะคอมใหม่
I merely require a destination.
พาเขาไปหาคลินิกของวิกเตอร์เบกเตอร์
Dick Vector will take care of him. His
Of course. Understood. Mr. Deshawn awaits you in room number 204.
เดทชอนรอคนอยู่ที่ห้อง204นะครับ อ่ะตามนี้ถ้ากับเล่นถึงที่เดิมเท่าเดิมแล้วนะ จะ
See you in the major leagues, Jack.
เจอกันที่เมเจอร์ลีกนะแจ็คกี้ โอเค ออก ปึ๊บ test sound ไปด้วยนะครับก็จะมีใช้เสียงตะโกนหน่อยๆอ่ะ save ไว้ตรงนี้แหละ save ใหม่ save ใหม่แล้วกัน ก็จะอยู่ที่10 ชั่วโมง4 นาที ในวันนี้ ปี67นี่ดูไกด์เล่นไว้ดิ <laughs> โอเคออกครับ มาดูตัวสินค้ากันนะ เสียงตอนนี้ก็คิดว่าคงจะดังในระดับหนึ่งแล้วนะเสียงพูดเนาะเสียงเกมก็อีกระดับหนึ่งตั้งไว้ ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ 4 core 4 thread เหมือนกัน i5 6400 เหมือนกัน วิ่ง boost 3001 เหมือนกัน อุณหภูมิเย็นกว่าตัวก่อนหน้านิดหน่อย แต่ตัวก่อนหน้าเหมือนจะแรงกว่านิดหน่อย ไม่รู้คิดไปเองเปล่า จะเกี่ยวได้ยังไงนะ แต่ก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับ ไป shutdown และมาดูสินค้ากัน เฮ้ย ผิด อันนี้ ก็เท่ากับว่าจะมี i5 6400 2 ตัวที่จะนำลงขายนะครับ อันนี้ก็ยึกยือเหลือเกิน เดี๋ยวเราล้างหน้ากระดองก่อนนี่ เขาก่อนดูที่กล้อง 1 ไปแล้วเนี่ยดูกล้อง 3 กันบ้าง กล้อง 3 อยู่นี่นะ อันนี้ปล่อยไว้ก่อน ตัวนี้ bus number จะเป็น มองไม่เห็นนะ X 6434463 ครับ สวยเลย สวยไม่แพ้ตัวแรก และด้านหลังก็สวยงามครับ นี่ ด้านหลังสวยงามนะ โอเค คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลย คลิปนี้ก็จะเป็นการใช้การทำงานในโต๊ะใหม่ ระบบโต๊ะใหม่ครั้งแรก โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม